สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมรวมแปดรูปจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงร่วมในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันโดยสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช
พระราชวงศ์และองคมนตรีไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ค่ำวันนี้หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดระฆังโฆสิตารามรวมแปดรูปคำว่าสวรรคตและเสด็จสวรรคตเป็นคำราชาศัพท์ซึ่งในคำสามัญแปลว่าตายใช้กับพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชินีและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าที่ทรงพระเศวตฉัตรเจ็ดชั้น เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชสิทธารามพระพิธีธรรมมีมาตั้งแต่สมัยโบราณในราชสำนักไทยตั้งขึ้นเพื่อให้การประกอบพระราชพิธีเป็นไปอย่างถูกต้องสมพระเกียรติและสืบทอดแบบแผนพระราชประเพณีทางพุทธศาสนาปัจจุบันมีสิบอาราม และเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชสิทธารามเพลงเรื่องนางหงส์เป็นเพลงที่ใช้ประกอบในการประโคมยามของวงปี่พาทย์นางหงส์มีลักษณะเป็นเพลงเรื่องชนิดหนึ่งที่นำเพลงหลายๆเพลงมาร้อยเรียงบรรเลงใช้ประโคมในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ ตลอดวันนี้มีประชาชนทุกเพศทุกวัยและคณะบุคคลจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอาทิประชาชนจากจังหวัดสมุทรสาครสระบุรีและสิงห์บุรีโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆอาทิการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ผ้าไทยตลอดจนการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยซึ่งยังประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยสืบมา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและภาพการประดิษฐานพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพระบรมศพด้วย
ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรวัชระหทัยพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยศรีปทุมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สองโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะและสาขาวิชาต่างๆเข้ารับปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่ายรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสถาบันว่าศรีปทุมมีความหมายว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งวิชาที่เบิกบานเช่นดอกบัวจัดการเรียนการสอนที่กรุงเทพมหานครที่วิทยาเขตชลบุรีและวิทยาเขตขอนแก่นจำนวน เจ็ดสิบ หลักสูตรที่ผ่านมาได้ผลิตบัณฑิตคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุรักษ์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารภานุวัฒน์เสาสากำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธานและเชิญพวงมาลาประจำพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์วางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญเงินช่วยเหลือและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารภานุวัฒน์ที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวโดยได้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติด้วยความกล้าหาญและเสียสละ และที่วัดห้วยปออำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธานและเชิญพวงมาลาประจำพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์วางที่หน้าหีบศพโดยมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆร่วมพิธีเพื่อสดุดีต่อวีรกรรมอันกล้าหาญของจ่าสิบเอกสำเริงที่เสียสละเลือดเนื้อยืนหยัดปกป้องอธิปไตยไทยด้วยความกล้าหาญจนวาระสุดท้าย พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญเงินช่วยเหลือและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกสำเริงที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพกำลังพลทุกนายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกดำรงพลแสงแก้วจ่าสิบเอกณัฐวัฒน์จันจีสิบเอกธีรพัฒน์เมืองโคตรพลทหารพานุรุตทองดีวงและอาสาสมัครทหารพรานสุธีค้ากระจายซึ่งได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิ์ที่ประสงค์อำเภอวารินชำราบ ส่วนที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกนิกรขานมะลิจ่าสิบเอกณัฐวุฒิชิดเมืองปักและพลทหารธนพลทองคำที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ และที่โรงพยาบาลตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิริยะฉันทดีโลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าเอกพานุวัฒน์แสงศักดิ์หารจ่าเอกทัดภูมิเรือนมูลและจ่าเอกกำพลวารักดีซึ่งได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์เดียวกันในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานสิ่งของแก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามีภารกิจส่งการช่วยรบในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา คืองานก่อสร้างและปรับปรุงเส้นทางเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่และเป็นเส้นหลักงานส่งกำลังบำรุง งานป้อมสนามดำเนินการผลิตติดตั้งก่อสร้างบังเกอร์เพื่อเป็นที่ดัดแปลงแข็งแรงเพื่อความอยู่รอดในสนามรบของทหารงานก่อสร้างระบบประปาสนามเพื่อสนับสนุนน้ำอุปโภคและบริโภคให้กับฐานทหารต่างๆตามแนวชายแดนงานสนับสนุนการก่อสร้างและขยายเขตไฟฟ้าเพื่อให้มีสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อการเฝ้าตรวจและป้องกันฐานที่มั่นต่างๆรวมทั้งสนับสนุนการป้องกันสาธารณภัยจากภัยสงครามและเคลื่อนย้ายอพยพประชาชนรวมถึงช่วยสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์อพยพต่างๆกับกรมป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบ
ส่วนที่มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า ค่ายวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โปรดให้นาวาอากาศเอกสุพัฒน์แก้วพา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ สิบ เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลของกองกำลังสุรนารี ซึ่งมีภารกิจป้องกันอธิปไตยของชาติ และสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดน รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสุเกษ สุรินทร์และบุรีรัมย์ มีความยาวตลอดแนวชายแดนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบทางด้านกัมพูชา สามร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร โดยประกอบกำลังจากกองพลฐานราบที่ หก จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งรับมอบกำลังจากหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ และหน่วยสนับสนุนต่างๆ มีการวางกำลังในพื้นที่รับผิดชอบเช่น ด้านกัมพูชาแบ่งเป็น สาม พื้นที่ปฏิบัติการคือ พื้นที่ปฏิบัติการหลักตั้งแต่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ถึงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ปฏิบัติการรองตั้งแต่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ถึงรอยต่อกองทัพภาคที่หนึ่งอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ และพื้นที่เฝ้าระวังตั้งแต่อำเภอขุนหาญถึงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจากนั้นเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณโรงพยาบาลสุรินทร์ประกอบด้วยจ่าสิบเอกธีระหมวกเหล็กถูกกระสุนปืนฝังบริเวณหน้าผากสิบเอกอรุณวันทากระดูกหักแบบแผลเปิดที่มือซ้ายและมีสิ่งแปลกปลอมที่ขาขวาพลทหารวิสรุตนุยอนรำกระดูกจมูกหักและมีสิ่งแปลกปลอมที่แก้มซ้ายพลทหารปริยวัฒน์จงทิพย์กระดูก ซี เจ็ด ที่คอหักและเส้นเลือดที่คอได้รับบาดเจ็บรวมทั้งจ่าสิบเอกอภิเดชสมปริ้งบาดเจ็บจากระเบิดถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณศีรษะต่อจากนั้นเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทประกอบด้วยสิบเอกเสกสิทธิ์ศรีสุพรรณจ่าสิบเอกนิกรชาญมะลิสิบโทจิรวัฒน์ศรีสวัสดิ์สิบเอกณัฐวุฒิชิดเมืองปักพลทหารณัฐศาสตร์ขันรำพลทหารจิรพัฒน์โพสาวังสิบเอกกฤษดาจักสุทิพย์สิบเอกวันชัยจีโนพลทหารณัฐวัฒน์ดวงศรีพลทหารธนพลทองคำพลทหารเทวันแพนพัฒน์อาสาสมัครทหารพรานมงคลประคองใจสิบเอกดำรงเดชพุทธศรีสิบเอกจักรพันธ์กระจ่างใจพลทหารสิทธิพรกลีบเมฆพลทหารสุจินดาจำปาทองอาสาสมัครทหารพรานทองดินจันทร์และสิบเอกบุญโชติจ่าจร
และที่จังหวัดอุบลราชธานีโปรดให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน สี่ร้อย ถุงณ หอประชุมเกียรติสุรนนท์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองรวมทั้งเชิญของเด็กเล่นมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเชิญไปมอบแก่เด็กในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทางนี้กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ได้จัดกำลังพลเข้าประจำการบริเวณปราสาทเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด นายจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมามีกำลังพลตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสะสมจำนวน สามสิบแปด นาย นอกจากนี้ที่จังหวัดตราดโปรดให้พลเรือเอกสุวิทย์แจ้งยอดสุขขออภัยค่ะพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขที่ปรึกษาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สอง เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลณกองพันทหารราบที่ หก กรมทหารราบที่ สอง กองพลนาวิกโยธินกองทัพเรือตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กองพันทหารราบที่ หก กรมทหารราบที่ สอง กองพลนาวิกโยธินมีภารกิจในการเข้าประชิดกำลังฝ่ายข้าศึกด้วยปัจจัยการยิงและการดำเนินกลยุทธ์เพื่อทำลายหรือจับข้าศึกเป็นเฉลยหรือผลักดันการโจมตีด้วยการยิงการรบประชิดและการเข้าตีตบโตการเข้าตีโต้ตอบตามปกติกองพันทหารราบจะได้รับการเพิ่มเติมกำลังพลด้วยการสนับสนุนการรบและการสนับสนุนการช่วยรบเพื่อให้บรรลุตามภารกิจที่กำหนดดำรงการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องและการปฏิบัติการพิเศษตามที่กรมทหารราบมอบหมายจากนั้นเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณโรงพยาบาลตราดอำเภอเมืองประกอบด้วยจ่าเอกพิมพ์เดชปูนจีนมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแขนซ้ายเคลื่อนไหวไม่ได้ทำการดามแขนจ่าเอกพานุวัฒน์แสนศักหารถูกสะเก็ดระเบิดทะลุแขนขวาและจ่าเอกทัดภูมิเรือนมูลถูกแรงระเบิดแน่นหน้าอกซ้ายโดยกำลังพลทุกนายต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทยาจังหวัดเชียงใหม่ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวานวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนโดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแบบอยู่ประจำและไปกลับมีนักเรียน เก้าสิบ คน ครูและบุคลากร สิบหก คนสำหรับผลการทดสอบทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศโรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมมีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติมคือโครงงานบูรณาการท้องถิ่นสองดอยให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นเพื่อให้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีและสิ่งแวดล้อมของตนเองเช่นเกษตรปลอดภัยเพาะชำฟาร์มร้านเพาะชำคาเฟ่ได้เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ด้วยการปลูกพืชสมุนไพรไม้เมืองหนาวการปั้นรูปนักสัตว์จากเศษกระดาษสีผึ้งสังวานสมุนไพรไล่ยุงและสบู่กากกาแฟทำให้ได้รับประสบการณ์จริงนำความรู้ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมเป็นแรงบันดาลใจในการตัดสินใจเพื่อศึกษาต่อด้านสายอาชีพในอนาคตในการนี้องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
คนไทยเริ่มมีปฏิทินใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ขอเชิญชมค่ะ